สมมติว่าคนก็รู้เรื่องอะไรนะ
อืมก็รู้กัน
อันนี้เป็น part ของหวาน
ถ่ายหนังมันยังรู้เรื่อง เมื่อกี้เฟซบุ๊กมันเตือนค่ะ คุณไลค์เยอะเกินไป
ตะกี้หลุดไปแล้วรอบหนึ่ง
ไลฟ์อีกแล้วลูกหาตายตายตาย
คุณเยอะ คุณไลค์เยอะเกินไปค่ะ
<laughs>
กรุณาแบ่งให้คนอื่นไลค์บ้างอ่ะรู้ค่ะมันขึ้นอยู่ค่ะ
ใครอ่ะ
นู่น เสื้อสอ ตอนไหนวะเดี๋ยวเลยฉันไปทำอะไรมา
ฉันก็ว่าทำไมมันไม่หวาน ยังไม่ได้คนนี่เอง
เธอไปหาโต๊ะไอ้พวกชะนีข้างๆนั่นแหละ ไม่ได้คุณแม่คุณแม่คุณแม่กันอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นี้มันเกิดตรงไหนวะ
ใช่ อืม
ที่ร้านเหล้า
อืม
ที่ร้านเหล้า
ในรถหรือที่ไหนวะ
สวัสดีมะเดียว
อ๋อสวัสดีมาเดียว
แล้วฉันไปหาเฟซบุ๊กตอนไหนวะ
ลูกค้านะซื้อทองไปหลายเส้นแล้วนะ
ก็ไม่ต้องพูดเขาไปงานฉันก่อนเธอจ้ะ
เออ
จริงเหรอโอ้ย
ตี
ป้ากันซีนบล็อกเขาหมดไง
ทำไมฉันจะไม่ไป
อืมป้ากันซีนปกปิด
ไป
วะ
ข้อมูล
ไม่เลย ไม่ได้
งานผิว
มาเดี๋ยวต้องโทรมาหา
ปกปิด
พี่บอก
จี้โดยตรงเลย
อุ้ยบ้าจ่างเอ้ย
ก็ให้โทรไงบอกว่าเดี๋ยวโทรหาพี่จีจี้ดูเพราะ
เอสเค ทูต้องเข้าแล้วแหละ
แล้วป้าไปตายไหนอยู่ตอนนั้น
พี่น่ะ <laughs> เพราะพี่ไม่รู้ว่าเขาจองเลย
อ๋ออยู่ในรถไหมอ่ะเอาหน้าเอาหน้า
หลายมาก
น่ากลัวมาก
มัน เป็นบาท
หลายสุดๆคิดถึงมะเดี่ยวจัง
เอออยู่เบาะหน้า
ไม่ต้องแอปมาคิดถึงคิดแทน
เลย
มาเดี๋ยวนี้คือให้มาด้วยก็คือจะเอามาซ้อมตลอดทริป
โอ้แล้วทำไมมัน มันแดงขนาดนี้เธอ
คิดถึงจริงๆคิดถึงมะเดี่ยว หวานหวานรักมะเดี่ยวเสมอ
หรอ
ป้าไปบล็อกเขาหมดไง
ไม่ <laughs> ไม่ได้บับใจเลย
ไม่นี่ที่ห้อง
จากในกรงในกลุ่มเด้งออกหมดอ่ะไม่รู้
ก็ถ่ายที่ห้องไง
นี่
เมื่อไหร่มะเดี่ยวจะมากรุงเทพ
เบียร์น้องออก
อืม
ยังจำไม่ได้เลยว่าใครเปลี่ยน
สวยอ่ะ
สวย
ชุดที่ไหนว่าเปลี่ยนเองยังจำไม่ได้เลย
สวย
หลายนะ
ก็จำได้ว่ายังไม่ได้อาบน้ำดีแล้วก็นอน
เมื่อไหร่เมื่อไหร่มะเดี่ยวจะมากรุงเทพ
ก็อาบน้ำไม่ไหวนอน
คิดถึงมาก
ตอนกลับไปถึงห้องมันเมาหนักเหมือนกัน แต่พอนอนพอ
มาเดี๋ยวไปเลย
น้ำ
แล้วก็เปิดตาปุ๊บ
ตอนนี้
ตอนตอนเจ็ดโมงเช้าอ่ะ
ไปเดี๋ยวมะเดี่ยวบอกว่า
แค่จะคลานเข้าห้องน้ำ
เดี๋ยวจะมาอยู่กรุงเทพนาน
นานแค่ไหน
หลายวัน
มาอยู่ที่คุ้มซีวาได้
เมื่อก่อนกินเหล้าเจใช่ไหม
มานอนด้วย
นอนกับเธอ
กินเหล้าเจไม่กิน
อือหือ
ปวดนอน
ทำไมอ่ะ
เข้าโรงพยาบาลครั้งหนึ่ง
สามแบรนด์ค่ะ
เอ้า
เข้าโรงพยาบาลครั้งหนึ่ง
ก็เป็นแฟนกันก็ต้องนอนด้วยกัน
คืนนี้ไอยูโรมานอนบ้านเรานะ
แฟนกับริว <laughs> จีจี้
<laughs>
ยูโรอะ
ตลก
ตลกเนาะ
อียูโรอะแม่คืนนี้ยูโรมาแต่งหน้าที่เราเนี่ยมานอนนี่
ก็ ก็พักหนึ่ง ก็กลับมา
หรอ
อืม
นอนกับใคร
นอนของไอซอแหละ
ก่อนทำงานขับ
นอนกับแม่แล้วกัน
ดีดออกค่ะ
มันไม่ได้ฝึกให้คอแข็งเลยเหรอ
อืม
คอแข็งแต่แค่ปวดท้อง
บาย
อืมมาเต่าเนี้ย
มาเตานี้
ท้องว่าง
กินแก้ว
คุณไม่ได้มาเต่านี้
มาเตานี้มากินของหวานให้ดูค่ะ
ไม่ มาเต่านี้
เมื่อก่อนจะ save ตัวเองเวลาสมมติว่าจะไปกินเหล้าอะไรอย่างเงี้ยไม่อ่ะ
อืมอ่ะ
ตอนทำงานต้องกินนมก่อน
ลุงนภาบอกคิดถึงกุ๊กไก่คนเดียว
แล้วน้ำพริกกระเพาะพัง ก็เลยยาว
รุ่งนภาเหรอ ทำไมโปรไฟล์ดำปิดปี
อืม
ดูดิ
<laughs>
สวัสดีคุณจีจี้ป้าจีน่าถูกสังเวยแล้วอะไรหรอ
ก็ยังถือว่าดีนะมันยังคลอดออกมาแต่ว่าไตอะทำงานหนัก
คิดถึงคุณจีจี้ อ่ะเดี๋ยวเจอกันประเดี๋ยว
ว่าเดี๋ยว
<laughs>
นี่มีอีกร้านหนึงไหม ลามูคาเฟ่เชียงใหม่
น้ำเยอะน้ำเยอะ ครับกัน
เป็นของหวานที่ใส่ใส่ขันนะฮะ
ขับหนึ่งทุ่มก็ถึง
เป็นใส่ขัน
ตีสี่ เอาไปส่งระยองก่อน
ไปที่ระยองกันต่อเลยปะ
อ๋อสวยมากเลยกล้องป้าหนูชอบ
อืม สวยสวย สวัสดีคุณจตุพงศ์
สวัสดีคุณจตุพงศ์มีแฟนหรือยังคะ
<laughs>
มียัง
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
อ้าวรู้จักชื่อเขาได้ไง
ก็นี่ไงล่ะ
อ่านไปเรื่อย
อ๋ออ่านไปเรื่อยเหรอ
จตุพงศ์
แต่ดีนะเวลาทักทายใครอ่ะ เนาะ
ใช่เวลาเขามาก็ทักทายเขา
แม้เขายังไม่ทักทายก็ถือว่าต้องทักเขาก่อน
ถูก เขามาดูอะไรเงี้ยก็ต้องทักทาย เหมือนเวลาพี่ไรอย่างเงี้ย
อืม
พี่กุ๊กไก่เข้ามาเราก็จะ สวัสดีพี่กุ๊กไก่อะไรเงี้ย
พี่กูไก่ไม่ได้มาจากทะเลนะฮะใช่ไหม
ไม่ไม่
มาจากไหน
ตอนนี้เราอยู่เชียงใหม่นะฮะ
เออ
คือเห็นพี่เขาผิวเขาไม่ได้ทากันแดดแทนนะฮะ ไม่ได้อยู่ทะเลค่ะ พี่พี่เขาทากันแดดอ่าสีแทนเฉย
ทุกคนคะเข้าดู story ด่วนค่ะ
ๆฮะ
story ดิฉันนะคะ
ว้าย <laughs> ไม่ยอมเป็นเพื่อนฉัน
ประกาศผลแล้วเหรอ
แล้วใครลบเธอจะไม่ได้ลบเธอ
<laughs>
ฉันไม่ได้ลบเธอบ่
ไม่ยอมเป็นเพื่อนฉัน
ไม่อีกเฟสหนึ่ง
ฉันขอไปแล้วฉันขอไปแล้วแต่ว่า
แล้วเธอมีกี่เฟซอะไรอีป้า
สอง
แล้วนี่อันนี้ฉันมีอยู่บนนี้
อันนี้มีอันไม่มี
แล้วเอากี่อันล่ะมันเปลืองพื้นที่ฉัน
<laughs>
แหมที่มีเป็นเพื่อนคนอื่นไม่เห็นเปลืองพื้นที่เพราะเป็นเพื่อนฉันเนี่ยเปลืองพื้นที่
ผู้ชายไม่เป็นไรเลย ใช่
วันนี้คือน้องน็อตโต้จ้า
แล้วนี่กี่อันก็ไม่รู้
มีสองอัน
จบ
หนู
ใจเจ้า
อย่าหาทำนะแม่
อยู่ข้างกูไปอีก กูงงมาก
ทำไมหน้าขาวจังนะทุกนะ ขาว
นางเหรอ
ไม่นี่
กูก็ลองพื้นหนาๆสิ
ป้าจีหน้าเหมือนยุงเลย
มันที่ในมงอะไรอย่างนั้น
ไม่มงปลอมเขาไม่ใช่ได้นี่
วันนี้หน้าสดไม่ผ่าน
สวัสดีดอลลี่จ้า
งานลงมงไง
ปีกี้อุ้ยแต่ละ
อุ้ยตายค่ะกันซีนกูเลย
วันนี้หน้าสดไม่ผ่านโอ๊ยหรือว่าหน้าพี่จี
นะเสือ
นั่นทาลีไม่ใช่นี่
น่า ต้องตาดำเท่านั้นอืม
รำคาญตายโอ้ยอีป้านี่หมูบันแต่ไม่รักได้
ไม่มีเวลาดอลลี่
นาแข้งมันหลุยยินอยู่กูไหนเลย
พอดีว่าให้ไปสัมภาษณ์สำนักข่าวหนังสือพิมพ์เชียงใหม่นิวส์ อ่าเชียงใหม่นิวส์เข้ามาสัมภาษณ์ก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลาแต่งหน้า
อ่ะ สัมผัสได้ไหม ใครกินกระสือ
<laughs>
<laughs>
ตลก อาหารที่นี่ก็เป็นแบบว่าใส่ขันมาเสิร์ฟนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าถ้วยแพง
รู้จะรีว่าอะไรรู้หน้าปะจี
นะปะจีค่ะฮ่าฮ่าฮ่า
นี่ฉันงงมากเลยฉันมากินข้าวซอยหรือหอยทอด เพราะกระทะอยู่ใกล้ๆฉันเลย
คิดถึงนะคะ
<laughs> คิดถึงนะคะ
อุ้ยสวัสดีน้องแม็ก
น้องแม็กไหนอีก
น้องแม็กวันแมน
พี่จีผู้ชายพัทยาบอกคิดถึง
อืมจริงเหรอคะ
พี่จี้นะ อันนี้คือบอกพี่จี้หรือเปล่า
<laughs> พี่จี้อ่าพี่จี้หรือพี่จี อ๋ออ๋อผู้ชายพัทยา
<laughs> คนไหนวะ
ไปมี หวานหวานโอ้มาก
มีไว้เยอะ <laughs>
น้องแม็กเป็นไงบ้าง
น้องแม็กคนไหนเนี่ย
น้องแม็กก็เป็นวันแมนน่ารักหวานหวาน
ไหนเอาก็มาใกล้ๆที่มาดูหน่อย
<laughs>
เดี๋ยวเราต้องค้นหาในนี้เราจะรู้จักนะเขา
อ่าลีกีด
<laughs> เหมือนเลย
น้องกรณ์เขา
ดื่มยังไม่ครบอื
น้องเขาชอบผมยาวอ่ะ
มแสดงว่าจำได้
อะไรอะคะ
จี้เหรอ
ชอบหัวแหละค่ะ
พี่จีจี้จะดื่มยังไม่ครบนะคะมีคนคิดถึง
ดื่มอะไรยังไม่ครบ
ก็ไปจ่ายดริงก์ดื่มให้เด็กหวานๆใช่ไหมน้องแม็กได้ดื่มหรือว่า
ไหน อ๋อนี่ไงลูกสาวจำได้ละ
อืม
แล้วดูป้าจีลงรูปเธอนี่
น้องแม็กหายดียัง
แม่
ลูกสาวหายดียังลูกโอ้อยู่เหมือนเปรตอะลงรูปกูแต่ละอัน
ป้าจีลงรูปเธอนี่
อืม
ลบตาแม่
น้องแม็กเพื่อนสาวเธอนี่ไงกูกู
จำหนูได้อีก
เนี่ยนางอยู่เอา
อ๋อ
อ๋อ
น้องหายดียังลูก
ทักทายนาง
หายยังอ่ะ
สวัสดีค่ะ จำหนูได้อีกไหมคะค่ะติดตามอาการลูกอยู่เป็นไงบ้าง
อ้วน
เหรอ
อีกุ๊กบอก
จริงเหรอ
อีกุ๊กบอก
นางหายยังอ่ะ
จริง
ถาม
ยังยังยัง
ใกล้ละ
ดีขึ้นเลยใช่ไหม
พี่เข้าไป ว่าจะเข้าไปเยี่ยมเข้าไปนอนด้วย
แอด Facebook นางก่อน
ให้เขาได้หายไว
อยู่ไหนอะ
บอกให้ทางเป็นเน็ตไอดอลนะเนี่ยนางได้ที่เป็นหมื่นไลค์เลย
ใช่
ๆโอซานี่บอกน่าร
ทำไมมึงมีเฟซันางแล้วกูไม่มีอ่ะ
ก
หนูไม่มี
มึงรู้ได้ไง
จริงเหรอ
อืม เนี่ยรู้จักได้ไง
อืม
ไอ้หนูเอามาเอาไว้ที่ไหน
อ๋อคนที่มีเฟซนางก็มีจีนาภากินลำดวนแล้วก็แฮร์สตูดิโอ
อ๋อ
เออ
ใช่เขาเช็คบิลไหมอ่ะ
นางเพอเพอไปก่อนค่ะ
คุณโอซานี่บอกได้นอนหรือยัง
ยังเลยค่ะคุณโอ
เออนั่งเล่นเล่น
อืม ให้น้องแม็กหายไวๆนะ
คุณโอโปรไฟล์สวยขึ้นนะคุณโอซา
อืม
ดูเธอดูคิวเข้าห้องน้ำ
โปรไฟล์ดูสวยขึ้นว้าย
เดินออกมาเมื่อกี้ตกใจเลยแบบ
ถ่ายจีจี้วันนี้ตายแล้วนี่เบื่อจัง
สี่ห้าคนได้ต่อคิวกันอยู่
อืม
ป้าฉันอ้วนนะฉันเบื่อมาก ดีขึ้นแหละ
ดีขึ้นแล้วครับ อืม กูด
คิดถึงนะคะ
ฉันอยากมี
จมูกมัน
จมูกพุ่งแบบเกือกส้นสูงแบบลูกสาว
พุ่งพุ่ง
หายเร็วๆลูกจะได้ไปเต้นกันต่อ
เดี๋ยวนายกจะได้ไปหา
ยืมจมูกหนึ่ง
จมูกพุ่งมากเลย
ของป้าจีใช่ไหมคะ
ยอมครับ
คางพุ่งมาของป้าจี
คุณผู้ชมคะไม่ใช่ว่าดิฉันไม่กลัวนะคะอยู่บริเวณนี้ดิฉัน ฝืนใจค่ะ ดิฉันควร นอนปะทุค่ะ
ไม่ประตูอันนี้เป็น ใช้เป็นแป้งเกาหลี cushion
ป้าป้าจีป้าจีเอาอะไรกลบรอยดำที่หน้า
ไม่มีดำค่ะหน้าฉันเนียนจะตาย
ล้างหน้าออยหมดเป็นขวด
คิดถึงนะคะสวัสดีคุณหนึ่ง เค พี ศรีนครลำดวน
นะ นั่งทาทา ล้างหน้าปุ๊บ
ต้องแต่งฮิต
เนื้อทาทา
ต้องแต่งฮิตคืออะไรคะ
อะไรนะ
คุณโอซานิบอกว่าต้องแต่งฮิต
ต้องแต่งหน่อย
หรือว่าแต่งอีกนิดใช่ไหม อืม ฝั่งนี้อ้วนมาก
เสื้อสวยจังเลยค่ะบัจจี้
<laughs> มันอยู่ใกล้ค่ะ
อ้วนยังไงคุณโอซานี่ก็รวยไม่มีปัญหา
เอาถือให้มาเร็ว มาถือให้มาเร็ว
ใช่ไหมคุณป้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพระจันทร์ทรงกรดสวัสดีค่ะคุณพระจันทร์ทรงกรด
อืมสวัสดีค่ะคุณพระจันทร์ทรงโปรด
ใครอะบ้า
ลองชิมอันนี้ของฉันคำหนึ่งสิ
ได้ค่ะ
เอาช้อนขึ้นมา
ที่นั่งไปอยู่ไหน ดู
นี่อร่อย
สีสวยมากทับทิมกรอบ
สิมันเหมือนกับใส่สตรอเบอรี่อะป้า
เออ
ลองชิมดูสิ เหมือนไหม เหมือนสตรอเบอรี่นิดๆไหมไกลๆไหม
หอมมาก
กูลืมไปถามจระเข้
พี่จีน่ากินไม่หยุด
ว่ายน้ำเหรอ
กินช้ากว่าเพื่อนเพราะนั่งไลฟ์อยู่เนี่ย
นั่งพูดมา
นั่งไรกันไม่นั่งไร
นั่งไลฟ์ <laughs> โอเคแหละบ๊ายบายเดี๋ยวเผื่อได้ไปที่อื่นต่อ
ไม่ต้องฉันจะคุย
อือหือ
นูเห็นไหมเขายังพิมพ์มาเรื่อยๆ
ใช่ค่ะใช้พลังงานเยอะๆ
ไอ้ไม่ใช่ทำเปรตไล่วันมันไม่รู้อีชายแต่พลังงานได้นักหน้ากูอีเป็นลมเลย เหมือนพาแม่เท้ามาเที่ยววะ หน่วยนาดหน่วยยาดโอสานี่เออ
อืม
ถึงกินแมวโอ้ยกินมันไม่เคยปอบอาหาร
<laughs>
<laughs> มาถึงสั่งเอาสั่งเอาสั่งเอาถึงกินแค่ตา
สวัสดีพี่ติ้งค่ะสวัสดีพี่ติ้ง
พี่ที่อยู่เชียงใหม่นี่
สวัสดีพี่ติ้งค่ะกำลังไปหาพี่ติ้งค่ะ อ้าวมึงว่าพี่ติ้ง
บน
พี่ติ้งอยู่แม่แตง
อยู่เชียงใหม่
อยู่เชียงใหม่จริงๆอยู่เชียงใหม่
เปล่าตอนนี้เอาอยู่แม่ริมเปล่า ไปไอ้นี่ไหมพระบาทสี่รอยแล้วก็เข้ากลับ
ไปเชียงใหม่
หนูตามก่อนตะเกาอีลบแล้ว
อ้าวลุกนุกก็อยากไปพระบาทสี่รอย
เอ้แม่ก็เกาโรงพยาบาลต่อเช้าอีตาอยู่เลย
ไปแวะไหว้นู้นกันดีกว่า กลับไปแวะไหว้พระธาตุลำปางแล้วก็กลับ
ห้ามแต่แต่หนูห้าม
อ๋อพระลำปางหลวงงามแต่แต่สวัสดีค่ะพี่ติ้งงามแต่เจ้า
คุยกับป้าติ้งก่อน เด็กมาอีตาอยู่หาดใหญ่อีปุ๊ก่มึงบาไหม
อ๋ออยู่หาดใหญ อืม
อาจารย์นั่นกินลงรูปไปนะดูเฉียงไหมเนี่ย
เออหนูก็เห็นแกลงรูปอยู่
แกคิดถึงเชียงใหม่แต่แกอยู่หาดใหญ่
อ๋อเหรอคะสวัสดีค่ะแม่ตี
มึงไม่เข้าใจเลย
ได้กุ๊กไก่ไม่เข้าใจอะไรเลย
เจอกัน
<laughs>
ไก่ไม่ค่อยเข้าใจอะไรหรอก
พี่ติ้งคะฝากหมอด้วยนะคะที่เป็นสปอนเซอร์ให้ปาจีน่าค่ะเอาคางออกทีค่ะ
ทำไมอ่ะ
ยาวเกินทิ่มพวงมาลัยรถค่ะ
ไม่เห็นยาวเลยมีแต่คนเมา สื่อต่างชาติประโคมว่าเป็นกระเทยไทยที่สวยที่สุด
อืม
อันดับหนึ่งของประเทศไทย
เอาไปกันเถอะตกลง
จริง
เป็นกระเทยไทยที่เสีย
เขาเพิ่งรู้เสียดายมากไม่ได้อยู่เชียงใหม่
ไม่เสียชีวิตค่ะ ป้าน่ะ
เนี่ยพี่ติ้งบอกเสียดายไม่ได้ไม่ได้อยู่เชียงใหม่
ใช่จริงๆได้โอโรเล่นน้ำตกที่บ้านแม่ติ้งคฤหาสน์
สวยกินแล้วนอนค่ะ
เคยมาหรือเปล่าคฤหาสน์แม่ติ้งอ่ะ เคยเหรอ
<laughs> เคย
ต่อแหลเขายังไม่เคยเปิดให้ใครเข้าชมเลย
มาแล้วค่ะ
อุ้ยฟาสแท็กเหรอ
ป้าแขกมาก่อนคุณอีก
อุ้ยฉันไม่เคย
แล้วเหรอ
เออ
เยอะอ้ำมีได้เหรอ
<laughs> มาก่อนอยู่ริมน้ำ
มีอะไรบ้างมีริมน้ำหรือเปล่า
อยู่ริมน้ำ
ดูตามภาพที่พี่ติงเปิดให้ดู
no
มากินไก่เป็นเขาละสิ
มีรูปค่ะมีรูปเข้าชมด้วย
แอบกินปลาคาร์ฟเขาละสิ
<laughs> มีรูปเข้าชม
ดูพี่ติงว่าอะไรดูอ่าน
<laughs> สื่อไหนคะประคมเยี่ยงนั้น <laughs> สื่อหลายสำนักของต่างประเทศชื่นชมว่าจีน่านี่เป็นคนที่สวยที่สุดในในโลกก็ว่าได้จริงๆเขาบอกจีน่าเนี่ยเป็นคนสวยน่ารักอัธยาศัยดีเป็นกระเทยไทยที่แบบดูดีมาก จริงๆ
ออกแต่ค่ะคุณผู้ชมเมื่อฉันอีอ้วก
<laughs>
ฝั่งอีป้านี่เปิดทั้งวัน
มันพูดเรื่องจริงคนก็รับไม่ได้อย่างเงี้ย คนไทยอืมคนไทยจะรับเรื่องจริงไม่ค่อยได้
พูดเรื่องจริงคนรับได้
ค่ะ
พี่จีน่าเป็นคนตลกค่ะ
<laughs> อันนี้ข้อมูลจริงค่ะ <laughs> อืม
ใช่อ้วนมากเลยอะค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปวิ่งค่ะ เดี๋ยวก็ลงค่ะ
ไปตีแบดกับฉันไหมเธอ
เออตีแบดสามวันก็ลงแล้วค่ะ
ไม่จ้ะ
น้องคนนั้นน่ารักมากเลยยาย
อืม
เด็กน้อยเบบีฉันชอบ
คนละแบบจ้ะ อันนี้คือแบบเดินวิ่งการกุศลจ้ะ
น่ารักไหมเสื้อเหลือง อันนี้ก็จะเป็นคุณผู้ชมทางบ้านนะคะที่มาร่วมคลิปกับเรานะคะ คุณนุสาพุทธาบรี ซออียีวงเวา และคุณอู ถ่านไฟนะ
นี่เครื่องใครคะ
อิจฉามาก
อิจฉามากไม่ยอมบอกเลยรู้งี้จะไปรอรับเด็ดที่ขุมเจ้าแม่ริมว้าว
ไปไหนไม่เคยบอกเลย อื ม โนะตะกี้พี่พี่ถามว่า
แม่เอ้ยแม่
จะไปพระบาทสี่รอยไปจะไปพระบาทสี่รอยก่อนไหมแล้วค่อยกลับ
อย่าบังลำโพงค่ะ
ได้เดี๋ยวหนูปิด
อ
อ๋อ
ื ม ได้รับคำตอบ
ไม่ถึง
<laughs>
ไม่เหลือปลาเลย
แต่ว่าพาพี่จีไปได้นะเพราะรอบหน้าเขาก็ไม่ได้มาอีกแล้ว
ว้ายไม่เป็นไรอ่ะ
เออแล้วมันเอาปลาอะไรมาทำแบบรสแตะ
น่ากลัวมากแต่ละคนน่ะ ดักดักขากันสุดๆเตะขากันสุดๆสวัสดีค่ะพี่แบงค์อนันตชินครัวไทยโบราณใต
ที่ไหน้
คุณจีจี้ยิ้มสวยจังเลยครับอื
ที่เขาถืออยู่เหรอ
ม
ของของจริงมีเป็นซีซั่นนี้แต่ว่าไม่รู้จริงหรือปลอมอันนั้น
พี่แบงค์พี่แบงค์ชม พี่แบงค์ชม
ใครอ่ะ
พี่แบงค์เจ้าของ ร้านอาหารครัวไทยโบราณ
อุ้ยถ้าอย่างนั้นเราต้องไปกินสิ
เห็นเคยเห็นไหมร้านก็สวยมาก ทำจานทองเหมาะกับจีจี้มาก
งั้นไปเลยเดี๋ยวไปส่งป้าจีก่อนแล้วก็เราไปกัน
และเป็นครัวไทยโบราณอาหารใต้ด้วยเป็นอาหารใต้ด้วย
อร่อยเหมือนร้านแม่ติ้งไหม
อร่อยมาก
พี่บ้าวข้าวครัวอร่อยเหมือนไหม
อืมอร่อยเหมือนกัน เราจะไม่บอกว่าใครอร่อยกว่านะคะคืออร่อยแต่ของพี่แชมป์เนี่ยเขาเป็นอาหารใต้โบราณ ผัดหมี่ก็เป็นผัดหมี่โบราณสวัสดีค่ะตาตินอ้าย
กุ๊กไม่อยู่เสียใจมากเลย
ส่งโทรศัพท์ให้
<laughs>
อีกุ๊กอยู่ไหนคุณอ่ากิตรินมาละ
แล้วจ้า
กิตรินมาละ
อืม
อ๋อที่ป้าจีนินทานั่นเหรอ
นี่ป้าจีนินทาเดี๋ยวรอกุ๊กกูแป๊บหนึ่ง
ว้า ครัวไทยโบราณนะเดี๋ยวว่างๆไป ลองชิมดูอาหารใต้
นู่นเพื่อนกุ๊กอีกแล้วรู้สึกว่าคนนั้น
เออที่เจอที่ร้านกาแฟ
เออใช่ใช่ใช่อืม
ใช่ไหม
ตาต้าอยู่ไหนคะคุณพี่จีร้านพี่เขาอยู่ตรงไหนเนี่ยร้านเนี่ยอยู่ตรงไหน
อยู่หลังโรงพยาบาลเปาโล
เคยไปเหรอ
ไปแล้วฮะ
ขายอะไรบ้าง
ผู้จัดการส่วนตัวเลย
อาหารใต้โบราณ
ผู้จัดการส่วนตัวไปแล้ว
อ่ะเชิร์ช search search search
อ่ะ search ก็ search
ร้านสวยมากอนันตชิน
พี่กุ๊กไปไหนนี่
search ค่ะเดี๋ยวพี่จีจี้จะ search พี่แบงค์นะคะ A
เดี๋ยวค่ะหา search ไม่ค่อยเป็นทำไม่ค่อยถูก
A N
ค่ะ
อืม
A
ออกไหม
อนันต์นะคะ
ไม่ออกไหมเขารอคิวกันอยู่เต็มนู้
ตะชิน
เช็คบิลเลยลูก
A แล้วก็ A ค่ะ
เช็คบิลเลย
แล้วก็เอ
C H
นี่เหรอ
อนันตชินมุไม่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 ใช่
ไม่กล้าไล่เรา
อนันตชินจะไม่ใช่อันนี้แล้วก็ I N ค่ะ
ฉันพิมพ์ผิดหรือ เปล่า
I N แล้วก็
นี่ฉันเจอละ
วะค่ะอ่ามุอ่านั่นแหละค่ะ
อู้ S space
ครัวไทยโบราณแต่อาหารใต้ด้วยค่ะ
เอา
อุ๊ย
<laughs> เอา ฮัลโหลเจ้า ได้เจ้า
เที่ยวไหนกันครับนี่อยู่เชียงใหม่ค่ะพี่แบงค์ อยู่เชียงใหม่ อ่าสิบกว่าวันแล้วค่ะ
หกสิบเจ็ดบาทค่ะ
จานชามร้านพี่แบงค์อะสวยม
ขอบคุณนะจ๊ะ
เจ้าขอบคุณเจ้า
ต้ากิตตินมาดูไลฟ์
ต้ากิจเอาอีกุ๊กไม่มาแฉแต่เช้าเลย
อืมเห็นไหม เจอเพื่อนละ เจอเพื่อนนางละ
ก็บอกว่าเพื่อนกุ๊กไก่เมื่อวานนี้เจอที่ร้านกาแฟ
อากาศร้อนไหมไม่เลยค่ะพี่แบงค์มีฝนบ้างค่ะ มีฝน ค่ะ
ไม่ใช่ฝนบ้าง
ร่มรื่นดีค่ะ
ฝนตลอด
ร่มรื่นดี
อืมเขาเล่นกันจบวันหนึ่งแล้วซ่อง
ไม่ฉันว่ามากับ ว่าดารามากับผู้จัดการส่วนตัวไปไหนแล้วผู้จัดการส่วนตัว ป้าได้แต่งตัวเยอะๆไง
ป้าส่องหน้าป้าบางทีหนูยิ้มจนเมื่อยอินร้อยไหวแล้วเนี่ย
สองต้องอยู่ไกล
เข้ามาใกล้ๆเลย ผู้ชมจะได้เห็นเนื้อผิวเราไม่เนื้อผิวป้า มาหนูช่วยถือ
ๆไม่ค่ะ
อ่ะเข้ามาใกล้ๆเลย ละเริง
อืม
ละเริงค่ะ
อ๋อครับอาจารย์ป้าไก่ไม่ค่ะป้าไก่ไม่ได้อยู่
งั้นพอได้ละค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากนะคะโอกาสหน้าเชิญใหม่
เจ้า
เจ้า
เจ้า อิ่มแล้วค่ะกลับค่ะ กุ๊กไก่ อุ้ย ขิดตินดูนะคะขิดติน
พอแล้วแหละป้าพออะไรเลิกได้เลยได้แล้ว ขอร้องเถอะให้เงินสักพันหยุดไลฟ์สักสามวัน ขอร้องหน่อย ให้เงินพันหนึ่งหยุดไลฟ์หน่อย
เอามาค่ะ
ฉันเมื่อย
เฉาก๊วยนมสด
เจ้า โอ้ยงามเจ้า ลอดช่อง รวมมิตร ทับทิมกรอบว้ายทับทิมกรอบน่ากินมากของใครเปลี่ยนได้ไหมว้าย
โอ้ยขอโทษของหนูค่ะ
เอาจากตะกี้จะพูดว่าหนูใช่ไหม ตายแล้ว
กำลังอุ้ม
น่ากลัวมากเลยอ่ะ
พอดีมันเช้าว่าค่ะเสียงก็เลยแตก
เหรอแต่อย่าแตกบ่อยนะ อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ เปลี่ยนได้ไหมฮะ
เหลือกมาตกกระอูงต่อเดียว นี่โอ้ย ป้าไม่เข้าใจหรอก
ถ่ายฉันด้วยป้า ตั้งหมาตั้งหมาฉันไหมป้า
อ่าฉันถือให้
ตั้งหมาหนูเลย
พูดได้ฉันถือให้
สนับสนุนโดยทานแบบเจ้านาง
เจ้านางพี่ชนไปนี้
โทษค่ะ
ปอมต่อเดียว
ไม่ไม่มีใครชวน
เสร็จแล้วจ้า
ไม่การที่การที่ชนกันแบบนี้ฉันมีความรู้สึกว่าแต่ละคนเริ่มจะเริ่ม
เอาไลฟ์อีกแล้วเหรอไลฟ์เป็น
ใส่ของหวานผัดผัดของหวาน
ขอบคุณสปอนเซอร์ชุดยัง
สนับสนุนโดยชุดสวยๆจาก
บานาน่า
สไปแฮร์
อันนี้พูดได้
อันนี้พูดได้เป็นสปอนเซอร์
คือหนูจะบอกว่าป้าจีอะค่ะแกบอกว่าชุดเนี้ยคือไปซื้อให้คือสวยมากแล้วเขาก็พูดอยู่ตลอดเลย
ใช่ใช่ปลื้ม
ตื้นเหรอครับ เห็นบ่นอยู่ว่าไม่เข้ารูปอะไรมั้งนักหนา
<laughs>
หรือว่าใส่แล้วนมย้อยอะไรไม่รู้
จีจี้หน้าดีมากเลยเนาะ
เป๊ะมากจีจี้สวยน่ารักจริงๆไม่ได้อวยนะ ไม่ได้อวยเอาคะแนนสวยน่ารักดูดี
กลัวอะไร
<laughs> ทำไมอูมองอย่างนั้น
เอา โวยแล้วจีจี้ไม่พอใจลบห้าร้อย
อยู่เป็นเนาะ
มันออร่าเนาะ
ออร่ามากเป๊ะปัง
เรากินน้ำแร่ธรรมชาติ
กินแล้วช่างอยู่
น้ำแร่ทำ ใช่เขากินซีไง
ผิวก็ใกล้เคียงกับป้าอยู่
นี่เห็นไหม
อืม
ทำให้อรรถรสการกิน
คือช้อนสั้นอันเดียวจบ
ไหนดูฟันสิป้า
อุ่นนะ
อันเล็ก
ฟันสวยป่ะ
นั่นแหละ
ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ หนูไม่เคยเห็นฟันบนป้าเลยป้าเป็นปลาหมอหรือเปล่า
คุยไป
<laughs>
แต่ที่กินทั้งคู่นี้ไม่ได้
อะไรหรอ
ช้อน
ฟันสวยฟันนางงามก็อย่างนี้แหละ
ค่ะยังไม่ไอ้นู้นเลย